สวัสดีครับ ผมนายมงคลเจริญลาภชั้นม.5/2 เลขที่ 16 ครับ
ผมนายกิติพงศ์ทรัพย์ศิริกุลชั้นม.5/2 เลขที่ 8 ครับ
วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอโปรเจกต์เว็บคำนวณค่าไฟของเรานะครับ เว็บนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ใช้สามารถคำนวณค่าไฟของตนเองได้อย่างง่าย และรวดเร็วเข้าใจโครงสร้างค่าใช้จ่ายที่แท้จริง ปกติแล้วเวลาเราได้บิลค่าไฟมา หลายคนอาจสงสัยว่าตัวเลขมาจากไหนทำไมแต่ละเดือนถึงแตกต่างกัน เพราะค่าไฟที่ใช้ไม่ได้คิดแค่หน่วยการใช้ครับ แต่ยังคิดค่า FT หรือค่าไฟฟ้าผันแปร ภาษีมูลค่าเพิ่ม และบริการอื่น ๆ ที่ซับซ้อน ดังนั้นผู้ใช้ทั่วไปจึงมักไม่เข้าใจต้นทุนที่แท้จริงของการใช้ไฟฟ้า เว็บไซต์ของพวกเราช่วยแก้ปัญหานี้ โดยให้ผู้ใช้กรอกหน่วยไฟที่ใช้จริง ซึ่งสามารถหาดูได้จากบิลค่าไฟครับ และระบบจะคำนวณค่าและแสดงผลค่าไฟทั้งหมด พร้อมแยกส่วนประกอบของค่าใช้จ่ายอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบบิลและวางแผนการใช้ไฟได้แม่นยำมากขึ้นครับ
ต่อไปนะครับ เราจะมายกตัวอย่างกันนะครับ อันนี้นะครับมันเป็นหัวข้อมาให้นะครับ เป็นประเภทของไฟฟ้า ประเภทผู้ใช้ไฟฟ้า แล้วก็เดือนนะครับ แล้วค่าปรับอัตราไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าคิดหน่วยการใช้พลังงานไฟฟ้าครับแต่เราจะยกตัวอย่างนะครับ เช่น อันดับแรกนะเช่นตัวอย่างแรกนะครับ ครอบครัวขนาดเล็กอาศัยในคอนโด เดือนนี้ใช้ไฟไป 250 ต่อหน่วยนะครับ แล้วก็จะเขียนตรงนี้เป็น 250 ต่อหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราเขียน อันนี้นะครับ เป็นบ้านอยู่อาศัยนะครับมิเตอร์ปกติแล้วก็ใส่ไป แล้วก็ ประเภทของผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือมี 2 ประเภทนะครับ ใช้พลังงานไม่เกิน 150 หน่วยต่อเดือนกับใช้พลังงานเกิน 150 หน่วยต่อเดือนนะครับ ซึ่งที่เรายกตัวอย่างคือ 250 ก็คือเกิน 150 หน่วยต่อเดือนนะครับ แล้วเราก็ใส่เดือนนะครับ เดือนนี้เดือนกันยายน เช่นเรายกตัวอย่างเป็นเดือนกันยายนนะครับ ก็ใส่เดือนกันยายน แล้วก็ค่าปรับอัตราค่าไฟผ่านอัตโนมัตินะครับ อันนี้เป็นค่าที่เขากำหนดมาให้นะครับ เป็นค่าคงที่ครับ 39.72 นะครับก็ใส่ แล้วเราก็กดคำนวณค่าไฟออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นตารางสรุปนะครับ ก็จะมีจำนวนหน่วยที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น 250 หน่วยนะครับ แล้วค่าพลังงานไฟฟ้า 909.44 บาทครับ ค่าบริการรายเดือน แล้วค่า FT ค่า VAT แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเขาก็รวมออกมาให้ ก็จะได้เป็นยอดที่ต้องชำระทั้งหมด 1,120.25 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าไฟที่เราได้ยกตัวอย่างมา
สรุปนะครับ เว็บไซต์คำนวณค่าไฟนี้ ช่วยให้ผู้ใช้เข้าใจบิลของตัวเองมากขึ้น คำนวณได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ใช้งานง่ายไม่ต้องจำสูตรหรือเปิดตารางค่าไฟเอง ผมขอจบการเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ